ประคองอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ยกวงออกแล้วครับ โอ้โห
เดี๋ยวนายพงษ์จับนี้อ่ะขึ้นมาเลยพี่
ว้าบโอ้โหลากเนี่ยเอออย่างเงี้ยง่ายกว่า
ฟ้า
อันนี้เราใช้ได้อยู่แล้วไง เรียบร้อยนะครับลงกระถางไปแล้วครับ
อืมอย่างนี้แหละเป็นรอยๆเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยว
นะ จะมียก
ค่อยเอา
สามกระถาง สามชุดไอ้ลากอันนั้นก็ครบหมดทุกต้น ฮะ ต้นที่หนึ่ง ยังไม่ต้องค้ำก็ได้มั้งหรือค้ำเลยเหรอมันจะโดนลากเปล่า
มันจะงอกแงกนะ
ไม่ไม่มันเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวจับดูสิ
ต้นที่หนึ่ง มันจะโดนลากเปล่าแทงอะเอฟ
ไม่มี
แทงค้ำให้เขาเลยเหรอ
อืม
โอ้โห ที่หนึ่ง
อืมแบบนี้
อันนี้คือต้นที่สอง
พี่ผมอะ
ที่จะยกสายแม่ส่งวันนี้ อีกต้นหนึ่งคือ ต้นที่สามนี่ ต้นที่สาม ครับ เดี๋ยวเอานั้นก่อน สามต้น สามต้นแม่มารับวันนี้ โอ้โหดูนะ ไหนมีกี่ไหลวะเอฟหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สองสามสี่มันมีอีกข้างในไง
สี่ห้าห้านี่ไง ใช่แต่ข้างในมันมีอีก
อืมข้างในมีอีก
อ่าโอเคเดี๋ยวนี้มามัด สามต้นนะครับ <laughs> มือ นี่อันนี้มัดใช่ไหมครับ
มัดครับต้องมัดก่อน เพราะเขาเพิ่งยกลงมา
มัดก็คือมัดประคองกับต้นใช่ไหม
ใช่ก็ให้เจ้าของเขาจัดการอีกทีหนึ่ง
นี่คือเราประคองให้เลย
แค่ประคองเฉยๆนะ
อืม
อืม
ก็เดๆอย่างนี้ก็พร้อมส่ง
อ่ะพี่พงษ์ ยกกับผมออกไปข้างนอกครับ
ฮะ อ่ะผมไม่ช่วยอะไรเลยถ่ายอย่างเดียวกูเจ็บหลัง
ครับ
อันนั้นคาไปก็ได้เออหรือเอายกกดโดน
อ่ะถอดเอาไว้ก่อนพี่
ครับ
จับนู่นไปนู่นเลยพี่
ยกถอยหลังเหรอ
อ่ะยกเดินหน้าข้ามเลยพี่พี่พงษ์ไปพี่พงษ์ไปก่อน
ระวังลื่นนะ โอ้โห ระวังลื่นนะครับ
อ่ะ
ไปแล้วครับหนึ่งแม่ครับ
อ่ะพี่ระวัง อึ๊บไป ผมไปได้เอาพี่ไปเลย
ครับ
อ่า
โอ้หนึ่ง โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ข้างในมีอีกเนาะเอ็มเนาะ
ไม่มีครับ
เพียบเลยอะ
ดูในวิดีโอตอนยกแล้วกันมี
เมื่อกี้นะ
ใช่
โหเดๆเลยนะครับ หนึ่งต้นครับ อันนี้ฟาโรนะครับ pharaoh mask ต้นที่หนึ่ง พร้อมส่งแล้วนะครับ หิวน้ำแล้วครับ
อืม เมื่อกี้ชงกาแฟมาแดกไม่มีค่าแรงด้วย
<laughs> มีแต่ค่าเบียร์ ค่าเบียร์โอ้โห หลังๆผมเจ็บครับจริงๆอยากช่วยนะจริงแบบขับรถเยอะนะก็เลยแบบ
ดีแล้วเนาะพี่เนาะยกเงี้ยเนาะพี่พงษ์เนาะ
เนาะอย่างนี้ดีกว่าเนาะเราก็ลงไว้เท่าเดิมเดี๋ยวเราใส่ดินไว้เท่าเดิม
อืม
ครับ ดูนะครับโอ้โห นี่บึกบึนแข็งแรงต้นนี้ครับต้นนี้ต้นที่สอง
ตัวที่สองจะต้องขยับนู้นพี่
เออ
มีดไปไหนวะพี่พงษ์
เออเออดินใส่
เมื่อกี้นะครับ หายกันอีกแล้ว
นี่ มีดนี้ต้องต้อง
ต้องคล้องคอวะ
ต้องคล้องคอว่ะจริงๆเออเออ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่พี่พี่พงษ์นะ เดี๋ยวเราใช้ครับ
ออก ครับ
ในกระถางนั้นนะพี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นนี้ เนี่ยเอฟกิจนี้ออก
กลัวกลัวว่าจะเต็มอันนู้นนะครับ
อ๋อได้ได้ครับพี่ครับพี่
เออเอา อ่าโอเค นะครับ เรามีแม่พันธุ์ฟาโรจำหน่ายนะ <laughs> สวนข้างบ้านฉัน <laughs> อ่า อันนี้สามเดี๋ยวว่าจะทำไปเรื่อยๆ สามหน่อเดี๋ยวมาดูนะครับ คือทุกต้นนี่แม่พันธุ์หมดเลยนะ นี่อันนี้ อันนี้ก็ใช่ ฮะ ฟ้าบ
ใส่ได้ไหมพี่
นะครับ
พี่ต้องดึงออกก่อนนะครับ นี้ด้วย เดี๋ยวนะพี่ ไม่ได้ฮะ ตามต้นเออหักแน่
เลย ยกเลยตัดก็ได้
โอ้โห
อ่า อ๋อ
เอาออกเลยพี่อันนั้นนะ
นี่อยู่ที่กองบังคับบัญชาการทหารค่ายสุราษฎร์ธานี ทีมงานสุดยอดนะอันนี้มือมือบอลจริงๆนะคนนี้
อ่ะ
ครับ
เหมือนเดิมพี่เอาออกเอาเอายกไปงู้นนะ
แล้วก็ เราก็จะยกแบบนี้นะ
อืม
ฟืบขึ้นมาครับฟืบโอ้โหดูนะครับกิ้งกุ้งกิ้งกือ
อย่าให้โดนใบอ่ะพี่ไป
ฟืบยกมาอย่างนี้ระวังเท้านะครับโอ้โหดูสุดยอดครับ โอ้โห ยกเหมือนเบานะครับผมเคยยกแล้ว <laughs> หลังแอน ครับ นี่หนึ่ง สองสาม
อืม พี่พงษ์ขนาดตรงไหน
เนี่ยครับ
ต้องให้พงเขายกเดี๋ยวนี้นะครับยกอย่างนี้เลยนะครับ
อ่านี่ตรงนี้ช่วงชั้นกลางๆก็พอแล้วพี่ไม่ต้องข้างล่างก็ได้ หนึ่งสองสามอึ๊บ
ผมกลัวไม่อยู่ครับ
อยู่ไหมอ่ะ
อ่ะไปก็ได้อ่ะตามพี่เลย
ปึ๊บ โอ้โหยกขึ้นมาอย่างนี้ แล้ววันนั้นที่เราโดนงัดไอ้เรางัดไปทั้งวงเราจะยกไปทำไมวะไม่เข้าใจ
ก็ได้
ฮะ
ยกงี้ก็ได้
เออ สะดวกกันเยอะ
อืม
มีคนถามว่าทำไมถึงเลี้ยงวงเพราะว่าจริงวงมันก็จะชื้นดีกว่าใช่ป่ะเอฟใช่ไหมมันจะเย็นกว่าเนาะใช่ไหมเหมือนกับ
ใช่
จะชื้นดีกว่านะครับ
อ่ะตัวนี้ไม่ต้องค้ำก็ได้พอแล้วพี่
อันนี้เดี๋ยวค่อยค้ำทีหลัง
มะพร้าวไม่เอาครับ
เดี๋ยวค่อยโปะทีหลังนะครับต้นที่สอง
เดี๋ยวนะ
หาอะไรครับ
ดูไหลนี่เฮีย
<laughs>
ไปกบรอไหลเขาหักเปล่า
เดี๋ยวหาว่า อะไรนะดอดไหลก็อีก
อืม
หาย เสียคนหมด
อ่ากินเกลือด้วยเนี่ย
นะครับ ที่สอง
เอ๊ สวนบ้านขายดีจริงหรอ
<laughs>
สวนข้างบ้านนะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยค้ำก็ได้เอฟเนี้ย
อันนี้อันนี้ไม่ค้ำวะปล่อยเขาไปอย่างนี้แหละ
ไม่ลมพัดแหกแน่เลย
แน่นอนอ่ะพี่ไป
อ่ะเดี๋ยวค่อยค้ำ อ่า ตอนที่สอง เราลื่นนะครับโอ้โหรองเท้าใหม่ครับซื้อ
ครับ
โอ้ถึงว่ามันชอบลื่นอยู่เลยเนาะ
ใช่
สองต้น อ่าแต่อีกต้นหนึ่งครับผม
ต้นไหนครับ
นู่นครับสั่งเดียวเลยนะมึงแอมเยี่ย
อันนี้เหรอ
นี่นี่นี่อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นพุนหมดแล้วครับงัดไปสามสิบได้ครับ
ต้นเนี่ยครับ
ครับ ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ต้นนี้นี่ใบใบใหญ่มากนะ
ต้นไหนพี่ผม
ใบใหญ่มากหืม ไซส์แม่นะครับไซส์แม่
อันนี้ไลฟ์สดหรือไงครับเนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์สดครับอัดไว้ก่อน
ไม่ไลฟ์สดไปเลยอะ
นะครับ ขี้เกียจครับแบตจะหมดโทรศัพท์ไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวขี้เกียจซื้อใหม่ เงินทองหายากอยู่ช่วงนี้
ขายต้นไม้เป็นหมื่นเลยครับโทรศัพท์แล้วหมื่นบาท
อันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนครับนี้แล้วก็กระถางอันนี้จริงๆกระถางนี้มันมีรูมีรูนะครับ นะ มีรู ไม่ใช่เป็นกระถางตันวงก็ไม่ใช่วงตัน
นู่นนะพี่นู่น ระวัง
นะอ่ะ เอออันนี้เราก็กรีดอันนี้ดึงนี้เข้าไปดึงเส้นนี้
ดึงออกมาครับ
ดึงตัดเส้นไปก่อนเออ
นะครับ เดี๋ยวนะพี่พงษ์ระวังใบเล็กเขา
อืม
เดี๋ยวครับ
อืม
ดีเย็น เออถอดถอดหัวพี่ ถอดเฉพาะอีกข้างนี้ออก อ่ะเดี๋ยวผมถอดเองหรอ
วันนี้มารับสามต้นนะครับ
ผมถอด อ่ะ
ฝากไปก่อนก็ได้ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของ
มีไหม
ยางยางเจ้าเหรอเอาด้วยเหรอที่บ้านมีแปดเก้าต้นแล้ววะ
อืม
โอ้เอาอะไรกัน
โอ้หลายเยอะจริงแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
ไปอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะ อ่ะ จบ
อ่ะ
ครับ
เหมือนเดิม
เดี๋ยวผมอ่ะ
ตากล้องต้องมาช่วยจับ
อ่ะอ่ะ
จับใบก่อน
อืม
อ่ะ
อืม
พี่เหมือนเดิมนะระวังครับ
ปึ๊บ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมาของผมมาของผม
อ่ะรูปไปเลย
อึ๊บอ่ะไป
นี่
วางเลย
โอ้โหเหี้ยเนี้ยดูดิเย็ดเคหนึ่งดูนะครับ สองโอ้โห ไม่ขายได้ไหมครับตัวเนี้ย โอ้โหสามสี่ ห้า โอ้โหยังเดี๋ยวขอดู โอ้โห มันเลอะเลยอะ
มีไหม ข้างบางทีไหมครับ
เออเอา โอ้โหเนี่ยมันมาอย่างนี้เลยเนาะ
จริงๆเขาไม่เห็นนะเนี่ยถ้าเราตัดนะ
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องซื่อสัตย์กับเขา
<laughs>
อ่ะโอเคครับผม
อ่า เหมือนเดิมพี่
เดิม
หนึ่งสองอึ๊บ เดี๋ยวนะพี่เอาเอาใหม่หนึ่งสองสามอึ๊บ
อึ๊บอืมเอาปุ๊บอึ๊บเลยทีเดียว
เอามา เลือกทีเดียวเลยพี่อึ๊บ
โอ้โหตอนนี้โหดมากนะครับ
อืมเบียดไปด้านนู้นหน่อยพี่ โอเคกดลงไป
อืม
อันนี้ลากมาเลย
ใจหายเลยต้นเนี้ย
อ๋อนี่ตัดฝากไว้นี่
ไหน
นี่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 
เออเออเออฝากไว้งั้นก่อนปล่อยมันก่อนกูกบเดี๋ยวเอาดินไปกบก่อน โอ้โห ดีไปดีมานะครับ อืมโอเคครับนี่ ใครสนใจก็ทักทายมานะครับไซส์แม่ไซส์แม่บึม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  บึมบึมพร้อมรบ อืมโอเคครับเดี๋ยวไปทำต่ออีกห้ากระถางนะครับ <laughs> ครับ
โอเคพี่
โอ้ เยอะจริงวะ คือมันยังไม่เคยผ่านผ่านมีดเลยไงตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะผมก่อนนะ
ไม่โดนมีดเลยนะแค่ตัดเตือนคาไว้
อ่าพอละพี่
โอเคครับ